สบายดี สบายดี ทักทายสบายดี ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพันภูไทคือเก่า บ่ได้ลงคลิปหลายเดือนหลายปี มื้อนี้กะจะได้โอกาสลงคลิป เปิดคลิปก่อนกลับบ้าน กลับบ้านในรอบ 5 ปี อันนี้ก็สิเป็นเครื่องเป็นของ คนหลาย คนสิหิ้วคักๆ อยู่แล้วตอนนี้ ทั้งกระเป๋าพร้อม เอ้ย สิโดนไปเท่าใดเด้ ค่าห้องอยู่รถ รอบ 5 ปี มันคือฮ้อนแท้เด้ อันนี้ก็เก็บเครื่องเก็บของ ร้อย จักเรียบร้อยหรือไม่เรียบร้อยก็ปะไว้นี่ ตอนกลับมาจั่งเคลียร์ใหม่อีก บรรยากาศกะ ทางกะปกติกะสิรถติด อันนี้รถก็มีติดซ้ำ ฮ้อน พ้อกันใหม่หลังสงกรานต์ เดี๋ยวมาดิ้นสงกรานต์พระประแดงต่อ อันนี้กะวันหยุดร้านเนาะ หยุดตั้งแต่มื้อนี้วันที่ 12 หาวันที่ 21 วันที่ 21 ก็สิเป็นอันวันสงกรานต์พระประแดง เดี๋ยวกลับเมือบ้านก่อน กลับมากะสงกรานต์พระประแดงต่อ มายาวต่ออยู่พี้อีก เมือบ้านก็ไม่ได้ดิ้นดอก ไป เดี๋ยวพ้อกัน เดี๋ยวถ่ายอัปเดตลงเรื่อยๆ เนาะ